หลายคนอาจกำลังสงสัยอยู่นะครับว่า หากเราต้องการย้ายไฟล์จากโปรเจกต์งาน เช่นโปรเจกต์งานที่ 1 ไปโปรเจกต์งานที่ 2 นั้นสามารถทำได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกของแอป ก็จะเห็นว่ามีโปรเจกต์งานต่างๆ ที่เราได้ทำไว้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะย้ายไฟล์จากในโปรเจกต์งานนี้ จะย้ายไฟล์นี้นะครับ ย้ายให้มาอยู่ในโปรเจกต์งานนี้ นี่ครับ ผมจะย้ายมาวางไว้ตรงพื้นที่ว่างๆในนี้ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการกลับไปที่โปรเจกต์งานเมื่อครู่นี้ครับ เจอแล้วก็แตะเข้าไปเลย ให้เพื่อนๆแตะค้างที่ไฟล์ที่ต้องการย้ายนะครับ บางทีแตะแล้วมันหลุดแบบนี้ ก็กด undo กลับมาได้ครับ ปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อีกทีนะครับ แตะค้างไว้ แล้วใช้นิ้วมืออีกข้างหรือปากกาก็ได้ แตะที่ปุ่มนี้1ครั้งเพื่อออกไป แล้วก็เลื่อนหาโปรเจกต์ที่เราจะย้ายไฟล์ไปใส่ เจอแล้วก็แตะเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วก็เลื่อนหาจุดที่เราจะปล่อยไฟล์ลงเพื่อวาง กรอบสี่เหลี่ยมขาวๆที่แสดงอยู่ หมายถึงความยาวของไฟล์ที่เราจะย้ายมานะครับ เพื่อให้เราเห็นได้สะดวกว่าจุดที่จะวางไฟล์ลงไป ใช้พื้นที่แค่ไหน จะได้ไม่วางลงไปทับกับไฟล์อื่น เสร็จแล้วก็วางได้เลย นี่ครับก็เรียบร้อย ทีนี้จะย้ายไปวางไว้ในจุดอื่นก็สามารถทำได้ปกติเลย คราวนี้ผมจะย้ายกลับไปยังโปรเจกต์เดิมให้ดูอีกครั้งนะครับ เพื่อทบทวน แตะค้างที่ไฟล์อีกครั้งนะครับ แตะที่ปุ่มโปรเจกต์1ครั้งเพื่อออกไป เลื่อนหาโปรเจกต์ที่จะย้ายไฟล์ไปวาง เจอแล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็วางได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ย้ำนะครับระหว่างที่แตะค้างอย่าปล่อยนิ้วจนกว่าจะวางไฟล์นะครับ หรือระหว่างที่ทำอยู่แล้วเกิดหลุดเนี่ยหรือไฟล์หายเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ ให้แตะปุ่ม undo เพื่อย้อนกลับตามที่ได้บอกไปครับ หรือถ้าไม่มั่นใจว่าทำแล้วกลัวไฟล์จะหาย หรือไฟล์เพี้ยน เพื่อนๆก็ duplicate project ไว้ก่อนก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการสอนวิธีการย้ายไฟล์จากโปรเจกต์หนึ่งไปยังอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดปุ่มติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ